โอเคกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง KunK Channel วันนี้เราก็จะมาเล่น free fire นะครับ เราก็ <coughs> มีโหมดใหม่มานะครับ ก็ โหมด 4v4 จะ นับโหมด 4v4 ไอ แดนชำระบาปนะครับ นี่เลย นี่ มันก็จะเหมือนโหมด 4-4 เหมือนปกติเลยครับเดี๋ยว เหมือนสนุกเลยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม เนี่ย โอเคนะนี่มันก็จะเป็น ไอเหมือนเลยนะ ไอ้แหลกๆมันก็เหมือนโหมด 4-4 เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เปลี่ยนแค่ เป็นแดนชำระบาป คือผมไม่เคยเล่นเลยนะวันนี้ ก็จะรีบ ก็ผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยทำไม ผมไม่ได้ลงคลิปนาน ขอเลยนะ คนเยอะคนเยอะที่มาแล้วเพื่อน Help me please help me อ้าวเพื่อน เจ็บ เพื่อนใจเย็นใจเย็น ค่อยๆลุยเพื่อนค่อยๆลุยคนเอาคนเอา เพื่อนใจเย็น ไอ้กล้ากล้า เฮ้ยเพื่อน เพื่อนโอ้โห
First blood.
เออ เนี่ย
Double kill.
เลย ไปเลย
Triple kill.
ไปเล ยชนะได้เหรอ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ ชนะ Good job Good job Good job มากเลยเพื่อน เล่นในดีไฟหน่อย คืออันนี้ผมรีบมาอัดนะครับ ผมก็ใกล้นอนแล้วนะ ผมมารีบมาอัดไว้ก่อน ไม่รู้จะทันไหมนะใกล้นอนแล้ว อ้าว ต่อไปไหมเนี่ย ต่อไปก่อน ทำอะไรไว้ตอนนั้น ทำอะไรไว้ วัยรุ่น
First
วัยรุ่นแจกเดือ นี่เลยว่าตัวหนึ่ง ได้คิวละ ขึ้นจะมา เฮ้ย ยิงเพื่อนเราล้ม อยู่ไหนวะ ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน โอเคไป เฮ้ยอยู่บนบ้านดักเลยครับจังหวะนี้ นี่ยังไงวงบีบมันก็ต้องลงมาจังหวะเนี้ย มันดาวสองจะไปชุบยังไงไอ้บอกก็ไม่มีด้วย โอ้ย มันก็มีแต่ปืน MP5 ปืน มันอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นตัวมันเลย มันอยู่ไหนวะ กลัว ลงมาดิลงมาดิวัยรุ่นลงมาดิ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  ลงมาได้ครับไม่กลัวหรอกครับก็มาได้ครับ วิ่งเลยดีกว่า
Double kill.
อ้าว สวยเพื่อน เฮ้ย ไม่ทันว่ะไม่เป็นไร มาครับ ขออีกตาหนึ่ง ไม่กินมือว่ะ มาดิครับไม่กลัวหรอกครับ คิดกลัว เข้ามาดิครับ เอ้าเฮ้ยโปปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโปเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนหรอก ไอ้ระเบิดนะเพื่อนไอ้โยนระเบิด กับระเบิดตัวเอง เฮ้ยไม่ใช่นี่ระเบิดมือ ระเบิดเวลา เพื่อนอย่าลุยดิใจเย็นวัยรุ่น มันมาแล้วใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ยเลย
First blood.
เจ็บอะ เจ็บสัตว์อะ หัว เฮ้ยตายหัวไม่ติด มันคาตัวมันครับผม เพื่อนมาซ้ำหน่อยสวยมาทันพอดีเวลา ชุบหน่อยขอบคุณเพื่อน
Good job.
ขอบคุณมากเนี่ย คือผมไอ้ใจตั้งไอ้วอเว้ย แต่มันตั้งไม่ได้เพราะไอ้ตัวมันมาคาอีก เฮ้ยลืมปั๊มยา รีบปั๊มนะครับจังหวะนี้รีบปั๊มแล้ว รีบปั๊มแล้วเฮ้ยระเบิดมือ ไปหาเพื่อนก่อนนะ
Double kill.
เอาแตก แตก ว้าว แตกเลยนี่ โหมด 4v4 นะครับถ้าพูดถึงว่าสนุกไหม มันก็เปลี่ยนบรรยากาศมันก็สนุกดีนะมันก็เปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าใครเบื่อแบบไอ้ เกาะสวรรค์แมปใหม่เบื่อเกาะสวรรค์แมปเก่าแล้วก็ไอ้ อะไรนะ เบื่อเกาะไอ้ทะเลทราย ทะเลทรายนะก็มาเล่น เปลี่ยนก็ได้นะครับก็สนุกอยู่นะครับได้ แหลกๆเฮ้ยมันยิงแรงจังอะ เฮ้ยเพื่อนแม่งเลือดประมาณเหลือ10มั้ง ให้พูดนะเลือดเหลือ10เอ้ย มาได้ไงเนี่ย ลงกดไอ้วอ เพื่อนระวังอยู่นี่เพื่อน ระวังอยู่ข้างล่างระวังยิง สวย ไม่ทันตั้งไอ้วอ เพื่อน
First blood.
แม่งคือ แรงเกินปืน โอ้ยบ้าตกใจหมดมันมาได้ไง โอ้ มันสปีนตัวขึ้นมา คือมันมีนั่นไง เฮ้ย จับฟาม้าไม่ติด จับฟาม้าไม่ติดครับเมื่อกี้เป็นอะไร เฮ้ยเพื่อนกดดิ เพื่อน
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนไม่นะ เอ้า
Triple kill.
เดี๋ยว GM เดี๋ยว GM บั๊กไปเนี่ย คืนนี้เนี่ยคือผมเคยเห็นบ่อยแล้วฝาก GM มาแก้หน่อยแล้วกันนะครับ ฝาก GM มาแก้นะครับเพราะอะไรหรอ มันชอบไอ้บั๊กไปดูคนอื่นนะครับแล้วมันก็โกงมากแล้วก็เราเปิดไมค์พูดว่า เพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้นะระวังดีๆ คือถ้าผมเนี่ยเคยเป็นไหมเคยเป็นหลายครั้งเลยแหละครับ ผมบอกเลยนะผมเล่นเนี่ยผม เจอมาเยอะแล้ว นะ งั้น เจอระเบิดมือปลาใส่ตัวเอง ระเบิดมือขาดไหมล่ะ ถ้าในชีวิตจริงมือขาดไปแล้วนะเฮ้ย ตั้งไว้นะเราเนี่ย เพื่อนช่วยด้วย โดดไปแล้วเจ็บนะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดนยิงตาย เพื่อนโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย เพื่อนลงมาช่วยหน่อยดิ
First blood.
ตาย ไม่ไหวว่ะ เฮียเริ่มนำมาแล้ว มันแต่งตัวบอทมานี่ว่ะโอ้โห เอาแล้วผม เจอคนแต่งตัวไก่ แม่งเล้งเดมอนนะเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมน่าจะเห็นนะเมื่อกี้ เล้งเดมอน ก็มาเด็กก็ไม่กลัวแล้วกัน มาเลย เข้ามาเลยครับไม่กลัวหรอก เข้ามาทีเดียวให้หมดอะ ใจเดียวได้หมดอะ มาดิครับ มาดิครับวัยรุ่น นี่ไงตัวแรก เจ็บสัตว์อะ เจ็บอะจังหวะนี้ ยิงว่า
First blood.
ไปไม่ได้ เพื่อนยิงเจ็บแล้วเราต้องซ้ำยังไงอะ เพื่อนยิงเจ็บไม่เร็วอะ อี ดาวไปเด้ เอา ออกไม่ได้ อย่างนี้อ่ะ
Double kill.
ชนะครับผม โอ้ยชนะแบบชิวๆอ่ะ คือถ้าพูดถึงนะสนุกไหม สนุกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย